อุ้ย ตายคาหลักครับ แอดแลดพี่น้อง เป็นจังได๋บอกก็ได้ตัว อย่าดื้อ อุ้ย ถืกแล้วครับพี่น้อง ถืกแล้ว นี่ นี่ครับนี่ พลังลวดเบอร์ 10 ครับพี่น้อง บอกแล้วอย่าดื้อ อย่าดื้อ เอา หลักหัก หลักจะมัน สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับผมคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ กับบ่าวนุอีสานคนไกลบ้านครับผม มื้อนี้ก็สิพาหางหนูคือเก่าครับพี่น้อง วันหยุดครับมื้อนี้ หยุด 3 มื้อเนาะพี่น้อง หยุดตรุษจีน มาหาหางหนูครับ เลาะหางหนู ไปนี่แหละครับผม มื้อนี้สิไปทางนี้ ไปนี่ ขึ้นไปนี่ครับพี่น้อง นี่ไปทางนี้ เป็นตาหนูหลายอยู่ดอกครับ หญ้าที่หกๆ บ่หนึ่ง แต่ไปเบิ่งนำกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ไปลุ้นซอยกัน ว่าสิมีหนูบ่ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยหนึ่ง ทางนี่พี่น้อง เอ้ย ทางใหม่ๆ อยู่ครับผม นี่แหละสิเมียนนี่แหละครับ หลังหนึ่ง นี่แหละ หม่องสิหมานครับพี่น้อง มื้อแลงถ้ามาลุ้นนำกันนะครับเด้อ มาซอยเป็นกำลังใจให้บ่าวนุนะครับพี่น้อง สิหมานถึงบ่หมานจังไดครับ มื้อแลง ไปครับ ขออนุญาตใส่บ่วงต่อก่อนครับพี่น้อง สิค่ำก่อนเนาะ ไปครับผม สวัสดีตอนแลงๆ ครับพี่น้อง ไปครับ แลง ไปลุ้นนำกันครับผม สิหมานบ่ มาลุ้นนำกันนะครับเด้อ นี่บ่ติดครับพี่น้อง แนวหมายอยู่ไส นั่นเห็นแต่หลักแกแดอยู่ ติดบ่ อันนี้ ติดแล้วครับพี่น้อง ติดแล้ว ใส่มินิครับ ใส่มินิ นี่ ลวดเบอร์ 10 ติดยันลูกหนู ใส่มินิครับพี่น้อง โอ้ย ปักแขน โอ้ย ติดยันลูกหนูครับ ลวดเบอร์ 10 นั่นแหละพี่น้อง มันอ่อนกันลวด เป็นหมานครับผม มีคนหนูหน่อยใส่เลย หมานบ่นี่ หมานบ่นี่ หลังนี่ หลังนี้บ่ถืกครับผม พุ่นก็เงียบ เดี๋ยวข้ามเบิ่งหลังนี้ก่อนพี่น้อง หลังนี้ก็เงียบครับผม มีแต่หลังเงียบๆ เลย โอ้ย หนูบ่แล่นบ่พี่น้อง ใช่ละ ถืกบ่นะ อันนี้ก็เงียบ โอ้ย มาเถอะแม่ ย่างเบิ่งทางนี่นะ ยามคนละทางครับพี่น้อง ติดบ่ บ่ ฮะ มันรูดไหม ไม่รูดเหรอ ได้ยินเสียงหนูดิ้นครับพี่น้อง อุ้ย ติดแล้วครับผม ติดแล้ว นี่ ตัวบักเอฟเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง พลังลวดเบอร์ 10 ครับพี่น้อง เป็นจั่งใด แต้มสองครับ นี่ครับ มันๆ ครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ก็ติดครับพี่น้อง หลังนี้ก็ติด เรียงหลังเลยครับผม นี่ นี่เป็นจั่งไดครับพี่น้อง พลังลวดเบอร์ 10 นี่ แจ๋วครับแจ๋ว ติดเรียงหลังเลยพี่น้อง ติดแอว นี่บอกเลยว่าติดแอว ติดแอวอีก จับมันเถอะ
ระวัง
หัวไม่ใช่ ขาด ขาดอีก ขาดไว้ ตัวใหญ่ๆ ครับผม ไปครับ นี่พันซื่อๆ ครับพี่น้อง ทางเขา โอ้ย ป่องนี่ บ่ถืกครับ ไปครับ เฮ้ย ถืกแล้วครับพี่น้อง ถืกแล้ว นี่ นี่ครับนี่ พลังลวดเบอร์ 10 ครับพี่น้อง นี่ อันนี้จักอีหยัง นี่ครับผม ข้างเดียว ขำ ใส่ไปสิดอก มันครับ
กัดทะลุถุงมือเลยนะ
ยุ่งเลย ไปครับ นี่ หลังนี้ก็ถืกครับพี่น้อง อุ้ย ตายคาหลักครับ แอดแลดพี่น้อง จังไดบอกก็แล้วตัว อย่าดื้อ โอ้ย ถืกแต่เว็นมันแข็งโปกเลยพี่น้อง บอกแล้วอย่าดื้อ อย่าดื้อ เอา หลักหัก หลักจะมัน หลักหักไปแล้วพี่น้อง ไม่ค่อยครับ โอ้ หลังหนึ่งอยู่พุ่น ไม่ครับพี่น้อง ไปครับผม ไปลุ้นกันไหม ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง 3-4 แต้มแล้วครับ แรง หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้ผ่านอยู่ซื่อ มีบ่ถึก แป๊บ ติดแล้วพี่น้อง ติดแล้ว ติดอีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ตกใจหมด ติดอีกแล้วพี่น้อง ติดอีกแล้ว เดี๋ยว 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 มันจะอยู่ นี่ครับ ตัวอ้วนๆ มันๆ ครับผม ไปครับ ยาวไป ยาวไป หลังนี้กะติดครับพี่น้อง ผ้าหลัก ผ้าถอนหลักครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่จ้ะ นี่ นี่ครับผม พี่น้อง อ๋อ ตัวนี้ไหม ตัวใหญ่ดีครับพี่น้อง สุดยอดเลย มา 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 เจอกับพลังเบอร์ 10 ใส่อะ ติดกกเลย เรียบครับพี่น้อง ไปครับ ตรงนี้ก็เงียบครับ เงียบ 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 หลังนี้เป็นจังใดพี่น้อง เงียบคือกัน เงียบหลายหลังแล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้อง ได้ยามมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เฮ้ย ขาด หนูจ๋า อุ้ย ขาดครับพี่น้อง อุ้ย ขาด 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 มุ่นอยู่ปุยเลย เดี๋ยวจะห้อย เป็นจะเสียดายครับผม โอ้ย ตาย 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 ไปครับ ถืกอีกแล้วพี่น้อง ถืกอีกแล้ว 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 นี่ นี่ครับผม นี่เบิ่งหน้าตานี่ ถืกจับได้แล้ว เฮ้ย <coughs> เบิ่งหน้าตาผู้ต้องหาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอ้ย นี่คือไซส์มินิวะ นี่ ติดไซส์มินิหลาย ยันจนแปน งานที่โตใหญ่บ่แม่น ทอดแซ่บๆ พี่น้อง ไปครับ นี่เบิดแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ ได้จักแต้ม นับนำกันเนาะ เฮ้ย ถุงมันนี่ออกมาอีก ตัวบ่ใหญ่ปานใด แต้มหนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแต้มครับพี่น้อง แปดแต้มครับผม หมานอยู่ครับ หมานครับผม แปดแต้ม มื้อเช้าจังมาลุ้นนำกันใหม่นะครับเด้อ สิได้จักแต้มครับ ไปครับผม